เฮ้ยยังไงสิงโตสิงโตไปไหนไปไหนพวก อุ้ยน่ากลัวว่ะนึกมันจะกัดผมเหรอวะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive.
ครับเรา กลับมาในเกม The Hunter Call of the Wild นะครับผมวันนี้เราอยู่ในแอฟริกานะครับผมเราไม่ได้อยู่ในหิมะแล้วนะครับพูดถึงแอฟริกาก็คงต้องเป็น สิงโตนะครับผม น่าจะใช่นะสิงโตดูครับตอนนี้ภาพสวยมากเลยครับผมตอนนี้เป็นตอนเย็นนะครับผมเย็นหรือเช้าก็ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะ ตอนนี้6 โมงเช้านะครับผมไม่ได้ใช่ตอนเย็นนะ ก็โอเคครับ วันนี้เราจะมาตามหาสิงโตกันนะครับผมมาแอฟริกาเพื่อการนี้เลยครับสิงโตโอเคครับงั้นก่อนที่เราจะล่าเราไปเปิดเสากันก่อนนะครับผมเสาอยู่ข้างหน้าเรานู่นเราเปิดแล้วได้มีแคมป์มีบ้านอยู่นะครับผมไม่งั้น ตายนะเอ๊ะ เสียงตัวอะไรร้องมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอส่องกล้องก่อนนะครับ ไหนดูหน่อยซิ ไม่มีนะครับเดี๋ยวค่อยไปล่านะครับผมเราเปิดเสาก่อนดีกว่าโอ้ภาพสวยมากๆตอนนี้ เสาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ โอ้ไหนขอดูวิวหน่อยสิโอ้ วิวที่แอฟริกานะครับผมไหนขอส่องดูหน่อยสิโอ้โห โอ้ใหญ่มากครับ ที่โล่งอย่างนี้ก็เสร็จเราสิครับผม แต่สัตว์มันอาจจะดุร้ายอาจจะวิ่งไวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะถ้าเป็นที่โล่งอย่างนี้ก็โอ้โหโอเคครับงั้นเราเปิดเสากันเลยดีกว่าครับนึกว่ากูเล่นฟาคายนะ <laughs> โอเคเปิดเสาเลย อยากได้สิงโตมากเลยตอนนี้ ผมล่าควางล่าหมีล่าอะไรมาได้แล้วสิงโตผมก็ต้องล่าได้นะครับผมวันนี้งั้นก็ลงไปเลยดีกว่า ก็ระหว่างเดินทางตามล่าอยู่ก็ไปเปิดบ้านก่อนนะครับข้างหน้าเราใกล้ๆเลยเดี๋ยวเราวิ่งไปครับเราต้องเปิดก่อนนะครับผมถึงจะมีพวกซื้อกระสุนอะไรได้อย่างนี้นะครับ โอเค อู้ ข้างหน้านี่ผมชอบวิวข้างหน้ามากเลยนะครับผม โอ้ใครขอดูก่อนสิ ตรงนั้นคืออะไรวะ เป็นหินอะไรใครมาวางไว้นั่นเดี๋ยว ตรงนี้โอ้โหวิวข้างหน้าแบบ เยี่ยมยอดแจ๋วเลยอู้ สวยจัง งั้นเปิดเสาเลย เปิดเสาทีตู้คอนเทนเนอร์มาเลยนะครับผม งั้นก็ถ้าล่าสิงโตเราต้องดูกับดักก่อนนะผมว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้าง ไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว Predator นะครับ เป็นเสียงล่อนะครับผมสามารถล่าหมีได้นะครับผมแล้วก็ล่าเสือ สิงโตนะครับ โอ้โห โอเค ราคาอยู่ที่ 6,000 นะครับผมนั้นตังค์ยังไม่พอนะแล้วก็ยังไม่ unlock ด้วยงั้นก็ เดินล่าสัตว์อื่นไปพลางๆก่อนครับแต่วันนี้ผมต้องล่าให้ได้นะวันนี้สิงโตผมอยากได้มาก โหที่ตรงนี้โล่งมากครับผมเวลายิงสัตว์ก็ยิงง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันโล่งนะมันไม่ได้เข้าไปในพุ่มหญ้ามันมองยากนะครับถ้าเป็นพุ่มหญ้าไม่มีสัตว์เลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะครับสัตว์ในเกมนี้มันหายากพอสมควรเลยนะครับผมเราต้องทำตัวเหมือนสัตว์ที่สุดได้ทำได้ทำตัวนิ่งๆไว้อย่าให้สัตว์รู้นะครับผมว่าเราเดินมาอะไรเงี้ยมันจะมีหลอดเสียงบอกอยู่ข้างขวาล่างนะครับผมเป็น รูปเสียงเนี่ยเราเดินอยู่เนี่ยมันจะมีสีขาวๆขึ้นนะครับแต่ถ้าเราวิ่งเนี่ยมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับผมแสดงว่ามันดังโอเคตอนนี้เราเจอรอยเท้าแล้วครับผม รอยเท้าตัวอะไรวะ เฮ้ย เหมือนหน้าเหมือนหมูป่าเลยวะเดี๋ยวต้องไปดูตัวจริงๆนะครับผมว่ามันเป็นตัวอะไรคราวที่แล้วผมล่าแมวป่าในหิมะเนี่ย รูปไอคอนมันดันเป็นหน้าเหมือนหมาจิ้งจอกนะครับผมแม่งวันนึกว่าหมาจิ้งจอกเปล่าเลยแมวที่ไหนได้ เจอขี้นะครับผม ขี้ก็ไม่เก่ามากนะครับประมาณยังสดอยู่ ยังใหม่อยู่ งั้นก็รอยเท้านี้ เป็นเพศเมียนะครับผมตัวนี้สีชมพูขาบนนี่ครับ แถวนี้มีไหมเนี่ย แล้วมีหลายตัวนะครับผม ผมว่านะมีหลายตัวแน่ๆเดี๋ยวส่องก่อนนะ ส่องก่อนนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะวิ่งหนีเรานะครับผมเดี๋ยวต้องดูรอยเท้านะครับผมไม่ได้เดินนะครับแต่ว่าเป็นวิ่งเหยาะๆนะครับประมาณว่าวิ่งแบบวิ่งจ็อกกิ้งช้าๆนะครับผม โอเคครับ ใช่โอ้โหนี่มีทุ่งอย่างนี้ก็ ยิงยากอีกกู แต่ข้างหน้านี่โล่งเลยครับข้างหน้านู่น โอ้โหโล่งมากข้างหน้า ต้องเจอสัตว์สักตัวแล้วแหละ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เสียงจากข้างหน้าครับ warning call นะครับเป็นเอ้ยเจอแล้ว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 โอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงวิ่งใหญ่เลย ยังยิงไม่ได้นะครับผมวิ่งไวมาก แต่ว่าจำไว้แล้วว่าอยู่แถวๆนั้น ไม่รู้ว่าตัวนั้น หมูป่าหรือเปล่าวะ มันรู้สึกเหมือนหน้าเหมือนหมูป่าเลยอุ้ยข้างหน้ามีแม่น้ำครับผมเป็นแหล่งหากินเลยนะครับ มันก็เสร็จเราดิแหล่งนี้เอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วตัว เฮ้ยนั่นมันควางอะไรวะเขาเรียกว่าควางแล้วผมโอ้โหมันไม่รู้จักเลยที่แอฟริกาไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะรู้จักแต่พวกตัวที่ธรรมดาอยู่ในป่านะครับ อันนี้อยู่แอฟริกามันก็ป่าเหมือนกันแหละครับแต่ว่า ผมไม่ค่อยรู้จักสัตว์ที่นี่เท่าไหร่นะครับต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนู่นครับนู่นครับนู่นครับอยู่นู่นครับ โอเค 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 โอเคครับระยะพอยิงได้นะครับผมเราจะลองเสี่ยงสักตัวหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวให้รอเขานิ่งๆก่อนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้เข้าใกล้นิดนึงดีกว่า เดี๋ยวผมเข้าใกล้นิดนึงนะครับ นั่นไงนั่นไง เราเอาตัวที่เข้าใกล้มาก่อนดีกว่าครับนี่ตัวนี้ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย โอเคครับ ผม โอเคครับนับ1 ถึง 3นะครับ3 2 1โอเคครับโดน1นัดสะดุ้งครับ โดนอีกนัดไหมไม่โดนไม่โดน โอเคครับ ไม่รู้ว่ายิงเข้าตรงไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาหยุดนิ่งแล้วครับผม ตอนนี้เขาเริ่มช้าลงเรื่อยๆนะครับเว้ยเราตามไปนะครับผม ต้องมีโดนสักนัดหนึ่งเอ้ย เอาตัวนี้ด้วยดีไหมเนี่ยไอตัวนี้มันไม่วิ่งนะครับผม งั้นก็เสร็จแล้วเดี๋ยวรอหัวใจรีกันนะครับ โอเคโอ้ยไม่โดน โอ้ ยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ยปกติเราจะยิงโดนนะครับผมจากระยะนี้แต่ว่ารู้สึกว่าเราเริ่มกากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม <laughs> เฮ้ยเพื่อนยังวิ่งอยู่เลยอ่ะ เพื่อนวิ่งช้าเหรอ โอเค โดนหรือเปล่าอย่าบอกไม่โดนอ่ะ ไม่สะทกสะท้านเลยเพราะนั้นเดี๋ยวเราดูก่อนว่าตัวไหนที่เรายิงนะครับ ตัวนี้ just now นะครับตัวไหนวะ มันต้องมีเลือดอยู่นะ จำได้วิ่งไปแถวๆนี้กัน นี่ครับเจอละรอยเลือด very low นะครับยังไม่เข้าจุดสำคัญนะครับ ถ้าเข้าจุดสำคัญก็อาจจะไปตายใกล้ๆนะครับแต่นี้ไม่ได้เข้าจุดสำคัญนะครับ ก็เลยไม่ตาย นะครับผม ถ้าเข้าจุดสำคัญนี่มันจะดีกว่านี้นะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไร เราไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ต้อนเข้าไปเรื่อยๆ ข้างหน้ามีไหม ไม่มีนะครับงั้นก็สงสัยจะวิ่งเข้าไปทางป่าทางขวาเนี่ยนี่รอยเลือดเจอละ โอเคครับแสดงว่าเข้าไปในป่าตรงนี้นะครับผมเราต้องตามไปในป่าอีกแล้ว เฮ้ ตรงนี้ขี้แตกด้วยเอ้ย ไหนวะ ตรงนี้เปล่า เฮ้ยเจอแล้วครับผม เจอแล้ว หันมาหน่อยเซ่ ยิงแม่งเลยยิงแม่งยิงอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งแถมให้แถมให้ แถมให้อีกนัดหนึ่ง ตามไปครับผมตอนนี้2นัดนะครับผมที่เรายิงโดนไปนี่ไงครับ Vital Hit นะครับผม ก็ยิงโดนจุดสำคัญนะครับผมเราต้องได้แล้วแหละตัวเนี้ยยิงโดนจุดสำคัญนะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เพื่อน อย่าวิ่งไปไกลเลยเจ็บแค่ใกล้ๆก็พอแล้ว เราขี้เกียจตามหานายนะ Vital Hit นะครับผมคงอีกไม่ไกลก็ตายแล้วครับ ถ้าไม่ตายนี่ถึกมากเลยนะจริงๆ <laughs> โอเค ตอนนี้เจอแล้วนะครับผม นี่ไงนอนอยู่นี่ โอ้ไม่น่าเลยโอเคครับตัวนี้เป็นเจมบ็อกนะครับผมเป็นเพศเมียนะครับผม ไม่รู้ว่าในภาษาไทยมันเรียกว่าตัวอะไรนะครับผมว่าเป็นควางหรือเปล่านะแต่ว่า ส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่าเจมบ็อกนะครับผมโอเคครับ เรายิงโดนปอดไปนะครับผมเรายิงโดนปอด ปอดด้านซ้ายนะครับผม แล้วตรงนี้โดนกระดูกสันหลังไปนะครับเจ็บหน้าดูโอ้โห accept ไปเลย พี่ได้ตังค์มา1,000นะครับผมโอ้เดี๋ยวมีเสียงร้องอีกแล้ว เสียงร้องตัวอะไร ข้างหน้ามีไหม ไม่มีนะครับ เฮ้ย เจออีกตัวหนึ่งเจมบ็อกนะครับผม ขออีกตัวหนึ่ง ปอดเลยตรงนี้นี่แหละต้องโดนปอดแล้วแหละ โอเคอีกนัดหนึ่ง สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง โอเคครับตามไปเลยนะครับผมหวังว่าเราจะยิงโดนปอดนะครับผมถ้ายิงโดนปอดนี่ถึงกับตายเลยนะครับ เพราะว่า จุด vital hit มันนะครับผม นี่ไง โอเคครับรู้สึกว่าจะไม่โดนจุดสำคัญนะครับแต่ว่า ตามไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้ามีเสียงร้อง โอเคตามไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นนะครับผมเล่นเกมนี้ ใจร้อนนี่หาสัตว์ไม่เจอนะครับบอกเลย เดี๋ยวนะ รอยเท้ามันเยอะไปนะครับผมเราต้องสังเกตเอ้ยข้างหน้าเราแน่เลย อุ้ยนั่นไงครับสิงโต ไลออนโอ้ยอยากได้พอดีเลย โอเค อยากได้พอดีกูไม่สนตัวอื่นแล้ว กูสนสิงโตเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วไปไหน เฮ้ยมาแล้วเอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นควาง ควาง กวาง กวางยิงรัวๆเลยครับตอนนี้อัดไปรัวๆเลย โดนป่าวะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เจอสิงโตด้วยนะครับผมเดี๋ยวขอเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้มันตัวเล็กดี ตัวนี้ไม่โดนจุดสำคัญนะครับ โอเค งั้นถ้าไม่โดนจุดสำคัญเราไปเอาสิงโตดีกว่าครับ เป็นสิ่งที่เราต้องการพอดีเลยนะครับผมโอเคข้างหน้าเรามีสิงโตอยู่ ไหนสิงโตเฮ้ยนั่นไงสิงโตสิงโตไปไหนไปไหนพวก อุ้ยน่ากลัวว่ะ มันจะกัดผมเหรอวะ สิงโตครับ วิ่งโคตรไวเลยอ่ะมันวิ่งออกมาอย่างนี้เลยอ่ะมันไม่หนีเรานะครับไม่เหมือนหมีนะหมีแม่งหนีเลย แต่ไปไหนแล้ววะ นั่นไง สิงโตไปข้างหน้าครับแต่ว่าแม่น้ำตรงนี้มันโหสวยงามมากแล้วก็มีเจมบอก งั้นก็เอาสิงโตก่อนนะครับ สิงโตเอ๋ยเรายังต้องสู้กันอีกนานนะนายจะหนีไปอย่างนี้ไม่ได้นะ เอ้ยมีขี้ด้วยโอ้โห ขี้สิงโตนะครับผม เราได้ยินเสียงนายจากข้างหน้านะไม่รู้ว่านายจะหนีไปไหนไกล แต่เราอะต้องการนายมากเลยเอ้ยนั่นไงเพื่อนมาดิ วู้ สวัสดีครับ นี่ขอนัดหนึ่ง เอ้า ตายเลยนะผม <laughs> โดนจุดสำคัญนะครับ โอ้ my god โอ้ โอ้สิงโต ไม่นะ โดนจุดสำคัญนะครับผมโอ้โอ้เรายิงโดนสงสัยจะยิงโดนหัวใจนะครับผมนอนเลยครับเราได้ควางตัวหนึ่งด้วย <laughs> ไอตัวดีนะครับผม <laughs> โอเคครับว้ายในที่สุดเราก็ได้ตามที่เราคาดหวังไว้เลยนะครับผม ไม่คิดว่าจะได้สิงโตเร็วสักขนาดนี้โอ้โห ไม่นะเพื่อนขอโทษแต่เราต้องการนายมากเลยโอ้ไม่น่าเลย นะโอเคครับผม มาแล้วนี่ไงนะครับเรายิงโดนหัวใจตรงเป๊ะเลยนะครับผม โอ้ my god <laughs> โอ้ นอนเลยครับผมนึกว่ายิงแล้วจะหนีไปเลยนะครับแต่ว่าเราตัวเต็มๆเลยครับผมหัวใจสิงโตเนี่ย นะครับผมมีแนะนำอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะยิงสัตว์เนี่ยแนะนำให้ยิงพวกตรงอกแถวๆนี้นะครับประมาณแถวๆนี้นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็แถวๆตรงนี้กลางๆตรงนี้ครับ สัตว์จะตายง่ายมากครับเพราะมันเป็นจุดสำคัญนะครับผม ไหนดูหน่อยสิ นี่ไงโอ้หน้าตาสิงโต คือเขาไม่ยิงกะโหลกกันนะครับผมเพราะว่ามันไม่ตายนะครับมันถึก มันก็สิงโตตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับผม ก็น้ำหนักอยู่ที่164กิโลกรัมถือว่าหนักกว่าคนอีกนะ อ๋องั้นกด accept เลย โอเคครับได้ตังค์มา 1,254 งั้นก็มาตัวนี้ต่อเลยควางนะครับ มันควางอะไรวะอันนี้ผมไม่รู้นะ ดูหน่อยสิ อ๋อนี่ไง โดนจุดสำคัญเหมือนกันนะครับตัวนี้โดนอะไรวะ เป็นปอดหรือเปล่าปอดไม่ใช่ปอดต้องอยู่ตรงนี้นะครับใช่แต่เรายิงเป็นกระดูกส่วนตรงไหล่นะครับผม100%เลยอะสงสัยว่าควางตัวนี้ไม่ถึกนะครับผมโอเคครับเป็นเพศเมียนะครับน้ำหนักที่32กิโลกรัมงั้นก็ accept ไปเลยครับ ว้าไม่คิดว่าจะล่าสิงโตได้นะเนี่ยหอโอเคครับเราเสร็จจ็อบของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมการล่าสิงโตของเรางั้นก็เดี๋ยวเราจะมาล่าสัตว์แถวนี้อีกสักตัวสองตัวพอนะครับผม แถวนี้มีไหม แม่น้ำตรงนี้มัน นั่นไงโอ้โห โอ้โหเต็มเลย โอ้ my god เป็นฝูงเลยอะเดี๋ยวนะ ยิงไม่ถึงนะต้องไป ไกลไปนะครับผมเดี๋ยวเราแอบเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ ค่อยๆเดินไป วิ่งไปสักนิดนึงแล้วเราต้องย่องแล้วนะครับผมเพราะว่ามันสัตว์มันหูดีนะครับ สัตว์มันรู้ตัวเร็วมาก เฮ้ย เฮ้ยตัวนั้นตัวใหญ่ดีว่ะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเดินอยู่ในน้ำนะครับผมเดินโคตรช้าเลย ทำอะไรกันวะทำอะไรกันพวก โอ้ ถึงระยะยิงได้อย่างวันเนี้ย จะถึงแล้วอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวนิดเดียวโอเค ระยะนี้น่าจะยิงได้แล้ว อ้อยแต่เราจะรู้สึกจะเจอสิงโตอีกตัวนะครับผม โอ้โห ผมไม่เอาเจมบอกแล้วอยากได้สิงโต สิงโตจ๋า นี่ไง เสียงเท้านะครับ ตอนนี้มีเสียงเท้าอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรนะครับ แต่เมื่อกี้มีเสียงเท้ามาข้างๆเรา แสดงว่าต้องมีสัตว์อยู่ในแถวนี้นะครับ ไม่มีนะครับ หินตกใจหมดนึกว่าสัตว์ มันก็ เห็นสิงโตอีกตัวหนึ่งแล้ว ต้องจัดหน่อยละ อ่ะเจมบอกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เยอะจริงเลย Hello Lion Are you see me? โอเคนะครับเราจะเข้าใกล้ Lion แล้วนะครับผมตอนนี้ Lion นายไม่รู้หรอว่าเพื่อนนายเอ้ย หนีอะไร หนีอะไรพวกไปไหนแล้วโอ้วิ่งเข้าป่าไปนู่นแล้ว ตามไปก่อน เห็นเราแน่เลยแสดงว่าเห็นเรานะผมวิ่งไปแล้ว ถ้าวิ่งมาทางนี้ก็ดีนะที่นี่ไง Hello Lion Where are you going?
Where are you going Lion? โอ้ดูท่าเดินดิ มา มา อ้าวไปไหนแล้ววะ แม่งหายได้ด้วย ตามไปตามไป ตามไป เราต้องได้สิงโตสิงโตต้องเป็นของเรา โอ้นี่ไงเจอแล้ว รู้สึกจะหูไม่ดีนะ หูไม่ดีเหมือนชาวบ้านเขาเลยแกเนี่ยขอยิงนัดหนึ่ง โดนไปนัดหนึ่ง ตามไปนะครับ ตอนนี้ต้องตามไปอย่างเดียวถ้าเดินเข้าป่าไปเมื่อไหร่นี่เราชิบหายนะผมเรายิงไม่ได้นะมันยิงยาก เราต้องยิงก่อนที่มันจะเข้าป่านะผมเมื่อกี้ผมรีบไปนิดนึง แต่ผมหวังว่าเขาจะตายนะครับผมเราต้องการเขามาก ดูเลือดหน่อยสิ มีเดียมนะครับอาจจะเข้าจุดสำคัญสักจุดหนึ่งหรือเปล่านะแสดงว่าท่านเลือดเป็นอย่างนี้ มีเดียมนะครับผม ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว วิ่งอยู่หรือเปล่า หรือว่า ตายแล้วนั่นไงเจอแล้ว หวัดดีพวกเป็นไร <laughs> ตายท่านี้เลยเหรอ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะไม่นะ เราล่าสิงโตได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับผมตอนนี้โอเคครับมา confirm trophy เลยแล้วกัน confirm โอ้นี่ไงเพื่อนสวัสดีพวกสวัสดี เอ๊ะทำไมกูต้องมาตายด้วยวะไอ้มนุษย์เหี้ยเอ้ยเรามาดูกันเลยดีกว่า สิงโตตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่183กิโลกรัมนะครับเรายิงเข้าที่ปอดด้านขวากับด้านซ้ายของเขาโอ้ยิงปอดขวาทะลุปอดซ้ายเย็ดเข้ทำได้ไงวะ <laughs> โคตรเท่ โอ้ไม่น่าเลยสิงโตไม่นะนายต้องมาถูกเราล่าด้วยไม่นะ บอกแล้วให้ซ่อนอยู่ในป่าเนียนๆไม่เอาชอบเดินเล่นรอบๆริมน้ำให้เรายิงตายได้ไง โอเคครับงั้นก็ confirm ไปเลยนะครับ ได้ 1,280 บาทนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เรามาต่อกัน part หน้านะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ